안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาส์มอยกัน เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตความเลิศแบบ Queen Queen นะครับของ G Idle นั่นเอง แล้วก็เพลง Queen Card I'm hot มาปุ๊บปุ๊บ this hot เพลง Queen Queen ของ I-DLE นั่นเองนะครับที่ในตอนนี้เนี่ยเขายังคงใช้ Queen Card ของตัวเองเนี่ยในการเข้าไปรับถ้วยรางวัลกันอยู่นะครับ เพราะว่า Queen Card นั้นล่าสุดในตอนนี้ สิบเอ็ด ถ้วยมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพิ่งจะคว้าถ้วยรางวัลถ้วยล่าสุดถ้วยที่ สิบเอ็ด เนี่ยมาจากรายการ Show Music Call ของทางช่อง เอ็ม บี ซี นั่นเอง นอกจากจะเป็นถ้วยที่ สิบเอ็ด แล้วในการ comeback Queen Card ในครั้งนี้ของ I-DLE นะครับ นี่ยังเป็นถ้วยที่ ห้าสิบแปด แล้วด้วยของสาวๆ G I-DLE ตั้งแต่เดบิวต์มาจนถึงในตอนนี้เลยนะครับ ซึ่งคะแนนเนี่ยก็ยังคงดีมากๆ ในวันนี้เนี่ยได้คะแนนรวมไปทั้งหมดอยู่ที่ หกพันสามร้อยหกสิบเก้า คะแนนนะครับ มีคะแนนดิจิตอลบวกกับคะแนนอัลบั้มอยู่ที่ ห้าพัน กับอีก ยี่สิบสี่ คะแนน Pre-vote บวกวิทยุนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบหก คะแนน Global Voting แล้วก็คณะกรรมการนะครับอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบสอง คะแนน โหวตสดอีก หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด คะแนนนะครับ รวมทั้งสิ้นแล้ว Queen Card คว้าถ้วยรางวัลไปได้ด้วยคะแนนทั้งหมด หกพันสามร้อยหกสิบเก้า คะแนนจาก Show Music Call นั่นเอง แฟนๆ เหล่า Neverland นะครับก็ต่างออกมาแสดงความดีใจกับ I-DLE แล้วก็ Queen Card กันอย่างมากมายเลย ที่ถึงแม้ว่าจะจบการโปรโมทไปแล้ว แต่ว่ายังคงได้ถ้วยรางวัลมาอยู่แถมยังเป็นถ้วยที่ สิบเอ็ด แล้วด้วยนะครับ ตอนแรกเนี่ยแฟนๆ ก็แบบว่าถ้าได้ถ้วยกันครบทุกคนถือกันคนละถ้วยเนี่ยถือว่าโคตรจะปังแล้วสำหรับการ comeback ในครั้งนี้ที่แต่ละเพลงของวงอื่นๆเนี่ยก็แบบว่าชาร์ตดีแข่งขันกันสุดฤทธิ์แต่ไปไปมาๆในตอนนี้ Queen Card เขาได้ไปทั้งหมด สิบเอ็ด ถ้วยแล้วนะครับ คือแบบปังเกินคาดไปสุดๆเลย ใครที่ชื่นชอบ Queen Card นะครับก็อย่าลืมมาร่วมแสดงใจให้กับความปังนี้ของ I-DLE กันนะครับ เพราะว่าถ้วยที่ สิบเอ็ด เนี่ยไม่ได้มาเพราะโชคช่วยแต่มาเพราะความปังจาก Queen Card แล้วก็ความปังของ I-DLE ทั้งนั้นล้วนๆเลยนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ แวะมาอัปเดตเรื่องถ้วยรางวัลแล้วก็ความปังของ Queen Card และ G I-DLE ให้ทุกคนได้ติดตามกัน ใครเป็นแฟนคลับเป็น Neverland หรือเป็นแฟนเพลงของ I-DLE เนี่ยอย่าลืมมาร่วมแสดงความดีใจแล้วก็ยินดีกับ I-DLE กันนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ อันยอง